5 รถเก๋งซีดานที่เร็วเทียบเท่าซุปเปอร์คาร์ หลายคนคงคิดว่ารถเก๋ง4ประตูมีไว้ใช้งานกันอย่างเดียว แต่วันนี้คุณจะได้พบกับรถเก๋งซีดานที่เร็วแรงระดับน้องๆซุปเปอร์คาร์ มีรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลย 5. Alfa Romeo Giulia เครื่องยนต์ V6 ความจุ 2.9 ลิตรเทอร์โบคู่กำลัง 545 แรงม้า พร้อมแรงบิดทะลุมิติที่ 600 นิวตันเมตร บนเรือนร่างซีดาน 4 ประตูขนาดกระทัดรัดอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ใน 3.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 307 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. Lexus GXF ในขณะที่หลายค่ายนั้นต่างพากันไปเข้าร่วมมหกรรมดาวซีซิ่งพ่วงหอยกัน Lexus ยังคงยืนหยัดวางเครื่อง NA 5.0 ลิตร V8 มาให้ซึ่งเสนอกำลังสูงสุด 473 แรงม้าที่ 7,100 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 527 นิวตันเมตรที่ 4,800 ถึง 5,600 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะพร้อม paddle shift โดยที่สมรรถนะอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 4.4 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. BMW M5 เครื่องยนต์เบนซิน V8 4.4 ลิตร 4,395 ซีซี ไบเทอร์โบ พร้อมเทคโนโลยี Twin Power Turbo กำลังสูงสุด 600 แรงม้าที่ 5,600 ถึง 6,700 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 750 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 5,600 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะของ ZF M Steptronic M5 ทำอัตราเร่งจากจุดหยุดนิ่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.4 วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้อัตราเร่ง 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาอันรวดเร็ว 11.1 วินาที ความเร็วสูงสุด top speed ล็อกไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. Mercedes AMG E63 S 4MATIC Plus 2019 เป็นรถซาลูนสมรรถนะสูงในตระกูล E-Class ถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน V8 เทอร์โบคู่ความจุ 4.0 ลิตรให้กำลังสูงสุด 612 แรงม้าที่ 5,750 ถึง 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 850 นิวตันเมตรที่ 2,500 ถึง 4,500 รอบต่อนาที อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 3.4 วินาที ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 1 Audi RS7 เครื่องยนต์เบนซินรหัส TFSI แบบ V8 ขนาด 4.0 ลิตร twin turbo พ่วงด้วยไมล์ไฮบริดขนาด 48 โวลต์ ทำให้ RS7 มีพละกำลังสูงสุดมากถึง 600 แรงม้าแรงบิดระดับรถบรรทุกหัวลากมากถึง 800 นิวตันเมตร มาในย่าน 2,050 ถึง 4,500 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ Tiptronic 8 สปีด ตัวเลขสมรรถนะของ Audi RS7 Sportback เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 3.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อจ่ายเงินซื้อออปชั่น Dynamic Last Package ความเร็วปลายคันเร่งจะทะยานไปได้ถึง 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ใจได้เลยว่าถนนโล่งไมยมกบนโลกใบนี้น่าจะมีอยู่แค่ออโตบานในเยอรมนีเท่านั้น ถึงจะสามารถปล่อยม้ากันได้แบบหมดไส้หมดพุงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญ